สวัสดีครับวันนี้ผมจะไปที่หออัครศิลป์นะครับ แล้วก็เทศบาลบางบัวทองนะครับ ไปเจอกันให้ได้นะครับ แล้วก็นี่โอ้โหหลายคนต้องบอกว่าเตรียมตัวตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ผมน้องๆมีความเขาเรียกว่าความพร้อมมากนะฮะทั้งตั้งแต่รุ่นเด็กรุ่นใหญ่เลยเลยทีเดียวนะครับ เบื้องหลังต้องบอกว่าวุ่นวายตั้งแต่เช้าครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสนุกแน่นอน นะครับ มีของรางวัลแจกเพียบเลยนะครับน้องๆไปเจอกันให้ได้นะครับ
พวกหนูเป็นเด็กตัวเล็ก พวกหนูเป็นเด็กรุ่นใหม่ ฟังคำสอนผู้ใหญ่จะสอนผิดไปหรือสอนถูกมา จ้ามาจ๊ะทิงจามาจ๊ะทิงจามาจ๊ะทิงจา จ้ามาจ๊ะทิงจามาจ๊ะทิงจามาจ๊ะทิงจา ผิดถูกหนูก็ไม่ว่า สั่งสอนมาหนูก็พอใจ หนูจะช่วยกันคิด หนูจะช่วยกันค้นให้หนู ทำดีจน
สวัสดีครับเด็กๆขอเสียงหน่อย ถ้าอย่างนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่จ้าและของเพื่อนการ์ตูนด้วยครับ
อ้าวขอเสียงเด็กดีหน่อยเร็ว <laughs> สวัสดีได้เวลาแห่งความสุขของเด็กไทยกับการ์ตูนไทยที่มีสาระประโยชน์วันนี้นะมาพร้อมกับของขวัญให้กับเด็กๆทุกๆคนขอเสียงกรี๊ดต้อนรับพี่จ้าพระจ๊ะทิงจาของน้องๆหน่อยเร็ว
พี่จ้ามาแล้วจ้า จ้าขอกราบสวัสดีเด็กไทยทุกคนเลยนะครับ อันไหนไหนไหนใครอยากได้ของขวัญจากพี่จ้าบ้าง ขอเสียงดังๆหน่อย งั้นชูมือขึ้นให้พี่จ้าเห็นเลย แล้วก็มาโยกซ้ายอะโยกขวาโยกซ้าย ชูสูงสูงๆนะ
เออใครอยากได้ชูมือเอาไว้เดี๋ยวตาจะโยนลงไปให้เลย
อ้าวใครเป็นเด็กดีขอเสียงหน่อยอาชูมือขึ้นเลยพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เอารับของขวัญวันเด็กจากพี่จ้าไปเลยจ้า
โอ้ เอาไปเลย
Come on, come on, come on, children. You are, you are our friend. Alright. Hey yo.
อาจาจาเสียงแจ้วเจ้าเจ้าเจ้าเสียงจอย อาจาจาเสียงแจ้วเจ้าเจ้าเจ้าเสียงจอย
Alright.
จ่าเจาะแจ๊ะร้องเพลงคมสัน
การ์ตูนไทย การ์ตูนไทย การ์ตูนไทยไรคนพิษ จ้าสอนน้องให้เป็นเด็กดี จ้าสอนน้องให้เป็นเด็กเก่ง
นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Hey yo.
อักษรไทย สี่สิบสี่ตัว อักษรไทย สี่สิบสี่ตัวกอเอ้ยกอไก่ ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอฉิงชอช้าง Let's go อักษรภาษาอังกฤษ I L ฟุตฟิตฟอไฟท่องกันง่ายๆมียี่สิบหกตัว สอนภาษาอังกฤษ I L ฟุตฟิตฟอไฟท่องกันง่ายๆมียี่สิบหกตัว A B C D A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z อู้ฮูอู้ฮูอู้ฮูคอยดูนะจะเป็นเด็กดี เด็กดีดีต้องเป็นเด็กดีทุกวัน พ่อแม่และคุณครูคอยดูพวกหนูแล้วกัน ทุกทุกวันเราสัญญากันจะเป็นเด็กดี กิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหยอดกระปุกกระดุกกระดิก กิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิกอยู่ในกระปุก รวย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 อยากจะรวยต้องหยอดทุกวัน เรามาสัญญากันว่าจะหยอดหยอดหยอด
ยักษ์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 เล็กมาไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่มาไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เกเรเก่งวเรคานุมานพระเอกต้องไปปราบยักษ์ยักษ์ทัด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 ยึกยักษ์ยึกยักษ์ยึกยักษ์ลิงรักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ว่านอนละครไทยเอาเป็นเอาตายแค่ไหนละครลิงก็เป็นเพื่อนยักษ์
โอ้ยักษ์ก็เป็นเพื่อนลิง
รบกันยุ่งคิงแต่ความจริง ลิงก็เป็นเพื่อนยักษ์
เฮ้ย
ท่านตาลืมไปแล้วเหรอ ว่าวันนี้งานวันเด็กเขาขนพระเอกนางเอกมาเพียบเลย
จริงเหรอโอ้ยเขาอยากเจอพระเอกนางเอกที่เล่นละครตอนเช้าวันเสาร์อาทิตย์ชอบมากๆชอบดูละครจากวงเทพนิยายไทยเอกลักษณ์ของช่องเจ็ด
ได้เลยงั้นก็ขอเชิญทุกท่านไปพบกับสุดยอดละครเทพนิยายไทยของช่องเจ็ดผู้กำเนิดตำนานแห่งละครไทยยืนหยัดความเป็นไทยสืบทอดแด่เยาวชนคนรุ่นปัจจุบันให้รู้จัก
เฮ้ยพี่โกเม่ ทำไมวันนี้เด็กเยอะจัง
เอ้าน้องโกมลก็วันนี้เป็นวันเด็กไง
โอ้วันเด็ก
ใช่ มีใครเห็นน้องโกมินไหมครับ
มีใครเห็นโกมินไหมครับ
โกมินไหม ไม่เห็น
แล้วน้องอยู่ไหนครับเนี่ย
มีใครเห็นน้องโกมินไหมครับ เห็นโกมินไหมครับ ไม่เห็น
เอารถอะขี่
ขี่มาแล้ว
ทุกคนระวังตัวนะ
เอารถโอ้ยตามมา
ไปนะไป
ไอ้ผมนี่โกมิน เจ้าจะทำอะไรข้าได้
เฮ้ย โอ้ยน้องโกมินน้องโกมิน
นี่คือสิ่งที่มันต้องตาต้องใจข้า ข้าขอก่อนแล้วกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณ เด็กๆอยากเห็นศึกครั้งนี้ไหม ถ้าอยากเห็นกรี๊ดดังๆ โอ้ยเอ็งชอบเล่นข้างหลังใช่ไหมเนี่ย
วันนี้มีพิธีอภิเษกสมรสลูกสาวอมรวดี มีใครเจอบ้างเอ่ยมีไหม
อภิเษกกับท้าวพันตาเนี่ยนะเพคะ ท้าวพันตาทั้งน่าเกลียดน่ากลัว แก่อีกต่างหาก
อุ๊ย อยู่ๆทำไมฟ้ามืดล่ะเพคะ ว้ายมีอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ปีศาจแน่ๆ
จริง จริงจริง
ไหนเด็กคนไหน
ว้ายองค์เหนือหัวระวังพระเจ้าค่ะ
เลือกเด็กมาเร็ว
องค์เหนือหัว อุ้ยตายสว่างอีกแล้ว สว่างอีกแล้วงงมากพระอาทิตย์
เอาฟ้ามืดอีกแล้ว ซอมบี้โอ้ยซอมบี้อีกแล้ว โอ้ย ระวังนะซอมบี้กระหายเลือด กินเลือดเด็กเลือดเด็กคนไหนดีเด็กคนไหนดีนะเลือดหวานหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นต้องเจอ ภาพเจ็ดสี
ไม่มีงานเลี้ยงใด ไม่มีวันเลิกลา แต่ว่าวันพระก็ไม่ได้มีเพียงหนเดียว จากกันเพื่อพบกัน กอดคอยสัญญา ว่าจะกลับมาพบกันใหม่ พร้อมเพื่อน การ์ตูนไทย โบกมือร่ำลา คราวหน้าเจอกันใหม่
เพื่อนเพื่อนการ์ตูนไทยจะมาให้ความสนุกสนาน
ร่วมร้องเพลงด้วยกัน กระโดดโลดเต้นด้วยกัน สร้างความสัมพันธ์จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป Bye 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 bye
ครับผมฝากนะฮะละครของเราต้องบอกว่าสนุกมากๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะพระเอกในของเรา
ทางสามเศียร Official นะคะทุกคนเพียงเดือนละเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
ห้าบาท
เท่านั้น กดที่ไหน
สามเศียร Official
ไปดูที่อยู่
ถูก
กดสับตะไคร้เยอะๆนะครับ
Subscribe น่ะไม่มีใครแก้เลย
หิว หิวหิวหิว
Subscribe อย่าลืมไป subscribe นะคะ แล้วก็ไปกดเป็นสมาชิก เสียค่าสมาชิกรายเดือนเพียง
สามสิบห้าบาทค่ะ
ได้รับชมแบบจุใจ
ไม่มีงานเลี้ยงใด ไม่มีวันเลิกลา แต่ว่าวันพระก็ไม่